ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ประเด็นหลังเกมลอนดอนดาร์บี้เชลซีเฉือนหวิวท้ายเกมชนะเวสต์แฮมหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่ง รถบัสเกือบได้ผล วันนี้ต้องบอกเลยว่าเดวิดมอยส์มาพร้อมกับระบบที่ดูจะถนัดเป็นพิเศษลงมาสู้กับเชลซีได้ดีขนาดที่ว่าสามารถพักนักเตะตัวหลักหลายคนไว้ลงบู๊ในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ได้ นั่นคือแผนเอารถบัสสองคันมาจอด รอในกรอบเขตโทษโดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรก ที่พลพรรคขุนค้อนแทบไม่เล่นเกมรุกเลย และถอยลงมายืนเป็นแผงสองชั้นในกรอบเขตโทษ ซึ่งนั่นทำให้เชลซีไม่สามารถเจาะพื้นที่สุดท้ายได้เลย ส่วนครึ่งหลังแม้เวสต์แฮมจะพยายามเน้นเกมรุกมากขึ้น แต่เกมรับก็ยังคงแน่นหนา โดยเฉพาะการยืนตำแหน่งของกองหลังที่สามารถปัดเป่าลูกยิงของเจ้าบ้านได้ทั้งหมด กระทั่งจุดเปลี่ยนจากจังหวะที่ดอสันไปเหนี่ยวลูกากูล้มลงในกรอบเขตโทษ แม้ฟาเบียนสกี้จะช่วยเซฟเอาไว้ได้ แต่ใบแดงกลับกลายเป็นผลร้าย เพราะทำให้เกิดช่องโหว่ในเกมรับ ซึ่งสิงห์บลูก็ใส่ช่องว่างนั้นยิงประตูชัยอย่างหวุดหวิดในที่สุด สอง ลูกยิงจิงโจ้ถูกตั้งคำถาม หนึ่งในไฮไลท์สำคัญในเกมนี้นั่นก็คือจังหวะพลาดจุดโทษในช่วงท้ายเกมของจอร์จินโญ่ที่ยิงเบาชนิดน่าผิดหวังไปเข้ามือฟาเบียนสกี้ที่ล้มตัวรับสบายๆ จนเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่าวิธีการยิงแบบกระโดดยิง หรือเรียกกันเล่นๆว่าจิงโจ้มันจำเป็นจริงหรือ เพราะก่อนหน้านี้ที่บรูโน่ ฟ r นันเดสใช้ท่ายิงแบบเดียวกัน ก็เพิ่งจะพลาดจุดโทษไป อย่างไรก็ตามแม้ว่าจอร์จี้เองจะสามารถยิงแบบธรรมดาธรรมดาได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจอร์จี้เองจะสามารถยิงแบบธรรมดาธรรมดาได้ แต่ส่วนใหญ่เจ้าตัวก็มักจะใช้ท่าจิงโจ้ในการสังหาร ซึ่งดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูจะเริ่มมองออก ยืนรอและคอยพุ่งตามแทน จึงช่วยไม่ได้ที่จะทำให้หลายคนคิดว่าหากลองไม่กระโดดยิงก่อน แต่ยังคงยิงเล่นทางตามเดิม จะสามารถบังคับทิศทางการยิงได้ดีกว่า หรือไม่นั่นเอง สามเกมต่อไปน่าสนใจสำหรับทั้งสองทีม เกมนัดถัดไปของทั้งคู่จะต้องลงเล่นในคืนวันพฤหัสบดีเหมือนกัน โดยสำหรับเชลซีเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้องบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มในช่วงหลังจัดว่าย่ำแย่แพ้มาแล้วสองนัดติดต่อกัน ทั้งกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจนแทบจะหมดลุ้นท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเวสต์แฮมมีเกมสำคัญสุดๆ ซึ่งเป็นสาเหตุให้พวกเขาต้องพักตัวหลักหลายรายไว้บนม้านั่งวันนี้เพราะมีคิวต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบสี่ทีมสุดท้าย ซึ่งคู่แข่งจากเยอรมันเพิ่งจะผ่านบาร์เซโลนามาได้ในรอบก่อน แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามอยส์จะต้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะการเป็นแชมป์รายการนี้เท่ากับการได้แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเอง ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมเฉือนเวสต์แฮมหนึ่งต่อศูนย์ เอดูอาร์เมนดี้ หกจุดห้า คะแนน งานค่อนข้างเบาแต่ยังมีโอกาสได้ออกแรงเซฟอยู่บ้าง ส่วนจังหวะออกบอลวันนี้ก็ยังมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่เช่นเคย เตียโก้ซินวา เจ็ดจุดห้า คะแนน คุมแดนหลังเป็นด่านสุดท้าย มีจังหวะเข้าสกัดสวยๆช่วยทีมในครึ่งหลัง แถมวันนี้ดูจะมีโอกาสพาบอลขึ้นไปข้างหน้า สร้างโอกาสให้ทีมได้อีกด้วย เซซ่า อัสปริกต้า หกจุดห้า คะแนน ถูกจับมายืนเป็นเซตแบ็กฝั่งซ้ายแทนลูดิเกอร์ เกมรับดูจะเจองานหนักพอสมควรในการจัดการเกมรุกฝั่งขวาของทีมเยือนแถมมีจังหวะความผิดพลาดในการจ่ายคืนหลังจนเวสต์แฮมได้ลุ้นจบในครึ่งเวลาแรก เทรเวอร์ ชโลบา หกจุดห้า คะแนน ยังดูไม่นิ่งนักในจังหวะที่ต้องตัดสินใจเวลาถูกบีบจนเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษ แต่ยังสามารถกลับไปแย่งคืนได้ทัน มีโอกาสเติมขึ้นไปลุ้นยิงไกลจนเกือบเป็นประตูในครึ่งหลัง มาร์กอส อลอนโซ เจ็ด คะแนน เกมรับโดนเล่นงานหนักพอสมควรในครึ่งหลัง แต่เกมรุกมีโอกาสเติมขึ้นไปทำเกมสุดเส้นได้หลายครั้ง รวมถึงจังหวะแอสซิสต์ที่เปิดมาให้พูลิซิชยิงประตูชัยในนาทีสุดท้าย รูเบน ลอฟตัสชีก เจ็ด คะแนน มีบทบาทพอสมควรในเกมแดนกลาง มีโอกาสได้ต่อบอลสวยๆทางกราบขวาหลายครั้ง แต่ดูจะยังหลงๆตำแหน่งอยู่บ้างกับบทบาทวิงแบ็กฝั่งขวา จอร์จินโญ่ หกจุดห้า คะแนน คอยต่อบอลขึ้นเกมจากหลังไปหน้า แต่วันนี้พลาดโอกาสสำคัญหลังยิงจุดโทษพลาดไปเข้ามือฟาเบียนสกี้อย่างน่าผิดหวัง เอ็นโกโลกองเต้ เจ็ด คะแนน วิ่งต่อบอลในแดนกลางได้อย่างโดดเด่น มีโอกาสได้ลองส่องไกลลุ้นทำประตูหลายครั้ง เมสันเมาส์ เจ็ด คะแนน คอยทำเกมในแดนหน้ามีโอกาสสอดส่องหลายครั้ง แต่ทั้งติดบล็อกรวมถึงยิงไม่ตรงกรอบอย่างน่าเสียดาย ไคฮาแวต หกจุดห้า คะแนน ส่วนใหญ่จะต้องขยับออกมาต่อบอลริมเส้น ทำให้วันนี้หาโอกาสจบสกอร์ค่อนข้างยาก ติโมไวเนอร์ เจ็ด คะแนน ขยันวิ่งหาช่องว่าง จนพอจะหาช่องจบสกอร์ได้หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่เฉียบขาดมากพอ ตัวสำรองฮาคิมซีเยกแทนที่ลอฟตัสชิกนาทีที่ เจ็ดสิบหก หก คะแนน ลงมายืนริมเส้นฝั่งขวาแต่ก็ยังสร้างโอกาสให้ทีมได้ไม่มากนัก คริสเตียนพูลิซิชแทนที่แวนเนอร์นาทีที่ เจ็ดสิบหก หกจุดห้า คะแนน คงมาเป็นเพลย์เมคเกอร์ตรงกลางแถมยังเป็น super sub ลงมายิงประตูชัยให้ทีมในช่วงท้ายเกม โรเมลูลูกากูแทนที่ฮาเวสนาทีที่ เจ็ดสิบหก หกจุดห้า คะแนน บทบาทกับทีมไม่มากนัก แต่ก็มีโอกาสพลิกสวยๆเรียกจุดโทษและใบแดงให้กับทีมได้ ทูเคิลยืนยันลูดิเกอร์ลาทีมซัมเมอร์นี้ประเมินชัยชนะเหนือเวสต์แฮม โทมัส ทูเคิลชื่นชมความกล้าหาญความอดทนและระเบียบวินัยจากผลงานในชัยชนะเหนือเวสต์แฮม นอกจากนี้ยังยืนยันข่าวลือที่ว่าอันโตนิโอ ลูดิเกอร์จะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้ กองหลังชาวเยอรมันจะหมดสัญญาในฤดูร้อนนี้ และทูเคิลแจ้งว่านักเตะกำลังจะย้ายออกจากทีม สื่อพากันรายงานเรื่องต่างๆ และสถานการณ์ดูเหมือนว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสร ทูเคิลกล่าว เขาแจ้งเรื่องนี้กับผมเมื่อไม่กี่วันก่อนในการพูดคุยกันส่วนตัว ผมมีความรู้สึกว่าพวกเราทำทุกอย่างในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ทั้งโดยส่วนตัวสำหรับผมและสโมสร แต่โชคร้ายที่เราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถสู้ต่อไปได้อีกแล้ว เพราะการคว่ำบาตรและโทนี่เผยว่าเขาอยากจะย้ายออกจากสโมสร ถ้าไม่มีการคว่ำบาตรอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะสู้เพื่อรั้งตัวเขาเอาไว้ แต่เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วที่มือของเราโดนมัดเอาไว้ ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นแบบนั้นผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร แต่นี่คือการตัดสินใจของเขาในตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับพวกเรา แต่เราจะไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน มันจะเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ไม่ว่าผมจะรักเขาแค่ไหน และเขาจะมีบทบาทสำคัญเพียงใด มันจะมีเชลซีที่ไม่มีโทนี่ ลูดิเกอร์ และเราจะหาวิธีแก้ไขปัญหา สุดท้ายทูเคิลหยอดคำหวานให้แข้งตัวสำรองฮีโร่ที่มีส่วนในการคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะกองหน้านะ เขามีช่วงเวลาที่เขาวิ่งทำทางและมีความมั่นใจ เขามีส่วนร่วมกับเกมรุกมากๆ และตีโมก็ต้องรอมาหลายสัปดาห์ แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆดูเปลี่ยนไปนิดหน่อยตั้งแต่เกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ผูลีมีปัญหาตั้งแต่กลับมาจากการเบรกทีมชาติ ซึ่งเขาลงเล่นไปสามนัด แล้วก็ต้องเดินทางเยอะมาก ไหนจะมีเรื่องความแตกต่างของเวลาอีก เราพยายามให้เขากลับมาด้วยความมั่นใจเต็มที่จากมานั่งสำรอง และผมก็มีความสุขกับความพยายามในวันนี้ ผมแฮปปี้มากๆที่เขามีโอกาสในการสร้าง Impact สำคัญร่วมกันกับฮาคิม และโรเมลู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ